สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไมค์นะคะ Mind Channel นะคะ วันนี้นะคะไมค์มีมาปล่อยให้นะคะ ทั้งหมดนะคะ 5 เล่มด้วยกันนะคะ น้องๆเป็นงานนะคะ พร้อมฝักนะคะ ชุดไม้พยุงนะคะ เหล็กแหนบนะคะ เหล็กแหนบ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กแหนบนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ชอบเล่มไหนแคปให้ไม้ได้เลยนะคะ มา เล่มที่1นะคะ ขัดขาวกึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เล่มที่1นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.7 นะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ 6 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะคะ สนา 4 มิลนะคะ น้องมาพร้อมฝักนะคะ น้องมาพร้อมฝักเดี๋ยวเอาฝักให้ดูนะคะ ไป สวยงามมาก เล่มที่1นะคะ 1,590 บาทนะคะ 1,590 บาทนะคะ เล่มที่2นะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ลูกค้า เล่มที่2นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.6 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 7 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ สนานะคะ 5 มิลนะคะ พร้อมฝักนะคะ เล่มที่2นะคะ 2,000 บาทถ้วนนะคะ 2,000 บาทถ้วนนะคะ เล่มที่3นะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ลูกค้า ด้ามฉลุรังผึ้งนะคะ เล่มที่3นะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ 1.5 นะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ 8 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 4.5 นะคะ สนา 6 มิลนะคะ เล่มที่3นะคะ ทูโทนเลยนะคะ เล่มนี้ เล่มที่3นะคะ 2,000 บาทถ้วนนะคะ 2,000 บาทถ้วนนะคะ ต้องตกใจนะคะ มันเป็นลายไม้นะคะ ที่4นะคะ งานขัดขาวนะคะ พร้อมกาดทองเหลืองนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ลูกค้า เล่มที่ 4 นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 2.2 นะคะ ยาวสุดใบมีด 9 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ สนา 7 มิลนะคะ น้องมาพร้อมฝักนะคะ เปิดข้างนะคะ งานจริงสวยมากลูกค้าเอ้ย เล่มที่ 4 นะคะ เล่มที่ 4 นะคะ อยู่ที่นะคะ 2,900 นะคะ 2,900 บาทถ้วนนะคะ น้องเปิดข้างงานจริงสวยมาก 2,900 บาทถ้วนนะคะ เล่มที่ 5 นะคะ งานขัดขาวนะคะ พร้อมอันนี้นะคะ กึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ พร้อมกาดนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ลูกค้า เล่มที่ 5 นะคะ ไว้ติดผม เล่มที่ 5 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ พร้อมกาดนะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 2.3 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 10 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ สนา 7 มิลนะคะ สนา 7 มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ 2,900 บาทถ้วนค่ะ 2,900 บาทถ้วนค่ะ เล่มที่ 5 นะคะ พร้อมฝักนะคะ 2,900 บาทถ้วนนะคะ 2,900 บาทถ้วนนะคะลูกค้า สำหรับวันนี้นะคะมีมาปล่อยทั้งหมด 5 เล่มด้วยกันนะคะ สนใจเล่มไหนนะคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ